ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับรายการแบ่งปันพระแท้ที่ทันยุคของหลวงพ่อกวยเช่นเดิมครับ หลังจากที่เสร็จสิ้นเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยเราก็มาพบปะกันเหมือนเดิมครับ ในรายการพระแท้ทันยุคของพ่อกวย ซึ่งวันนี้เราก็จะรับชมแบ่งปันกันในชุดของพระสังกัจจายน์ครับ ที่แท้ทันยุคของหลวงพ่อกวย องค์นี้ก็เป็นพระสังกัจจายน์เนื้อผงดำ เป็นพระรูปหล่อครับ เนื้อผงดำรูปหล่อเต็มองค์ของหลวงพ่อกวยท่าน เป็นเนื้อสีดำครับองค์นี้ก็มาพร้อมสภาพเลี่ยมเดิมเป็นเลี่ยมโบราณครับเลี่ยมเดิมๆเลี่ยมโบราณสำหรับพุทธคุณของพระสังกัจจายน์พ่อกวยท่านก็โดดเด่นอยู่แล้วครับ ในเรื่องถึงความสมบูรณ์พูนสุข สมบูรณ์พูนลาภอะไรต่างๆ ทรัพย์สินเงินทองแก้วแหวนเงินทองอุดมสมบูรณ์ครับ ดังประวัติที่พระสังกัจจายน์พระพุทธเจ้าท่านว่าไว้แหละครับ ในภพในชาติหนึ่งของพระพุทธเจ้าที่เป็นพระสังกัจจายน์ถ้าใครมีไว้ครอบครองจะสมบูรณ์พูนสุข สมบูรณ์พูนลาภครับ มากด้วยแก้วแหวนเงินทองทรัพย์สินครับ ลูกศิษย์ลูกหาพ่อกวยอย่าพลาดครับสำหรับพระสังกัจจายน์ของพ่อกวยท่าน ลองไปอาราธนาขึ้นคอขอพรจากพ่อกวยท่านครับ ไม่วันใดก็วันหนึ่งแหละครับ ท่านจะให้โชคลาภกับเรา ถ้าใครได้ครอบครองศิษย์พ่อกวยทุกๆท่านครับ อย่าพลาดครับ ก็อีกเป็นอีกพิมพ์หนึ่งครับที่หายากของหลวงพ่อกวยครับ เป็นภาพพิมพ์ยุคต้นๆของท่านอยู่ครับ ถ้ามีไว้ครอบครองบูชาไว้ในบ้านเรือนก็สมบูรณ์พูนสุขแล้วครับ แก้วแหวนเงินทองมากด้วยบารมีมากด้วยทรัพย์สินเงินทองล่ะครับ อยู่เย็นเป็นสุขโชคลาภก็อีกเป็นพิมพ์หนึ่งที่ท่านพ่อกวยท่านชอบ มีทั้งศิวลีทั้งพระสังกัจจายน์ท่านล่ะครับ ที่ท่านชอบทำเป็นเอกลักษณ์เป็นภาพพิมพ์ผ้าที่โดดเด่นของท่านมาตั้งแต่ยุคต้นๆครับ จะลืมครับลูกศิษย์ลูกหาที่ใครชื่นชอบพระหลวงพ่อกวยท่าน สนใจก็ทักมาครับ เป็นพระเนื้อผงดำครับ รูปหล่อเต็มองค์ มาพร้อมเลี่ยมเดิมครับ องค์นี้เลี่ยมเดิม เนื้อผงดำครับ ลองไปอาราธนาขึ้นคอดูครับพระพ่อกวย พระสังกัจจายน์ลูกศิษย์ลูกหาถ้าใครได้ขึ้นคอครอบครองสักการะกราบไหว้ท่านแล้วก็จะได้โชคลาภสมบูรณ์พูนสุขดั่งเหมือนพระสังกัจจายน์แหละครับ สำหรับองค์นี้ผมก็แบ่งปันไปที่ 2,200 ครับ แบ่งปันไปในลูกศิษย์ลูกหาของพ่อกวยครับ 2,200 ครับเป็นพระที่แท้ทันยุคของพ่อกวยท่านครับ เอาองค์ต่อไปครับ องค์นี้ก็เป็นรูปหล่อพระสังกัจจายน์เนื้อผงน้ำมันของหลวงพ่อกวยเช่นเดิมครับ เป็นเนื้อผงน้ำมันออกสีเหลืองครับองค์นี้ สวยคมชัดมีหน้ามีตา สวยคมชัดครับ ด้านหลังก็มาพร้อมด้วยความพิเศษครับอีกเหมือนเดิมครับองค์นี้ ได้จานลายมือของพ่อกวยท่าน พ่อกวยท่านได้จาน ยัน ดวงเศรษฐีไว้ด้านหลังครับก็น้อยองค์ที่ผมว่าแหละครับถ้าใครได้ครอบครองพระที่มีลายมือจานของพ่อกวยท่าน ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับคุ้มค่า น้อยองค์ที่จะมีจานลายมือของท่านครับ เป็นจานลายมือของพ่อกวย พุทธคุณไม่ว่าพิมพ์ไหนล่ะครับ พระพ่อกวย จะเป็นพระศิวลีเป็นพระสังกัจจายก็ หรือพิมพ์ไหนก็เหมือนกันหมดครับพุทธคุณเท่ากันหมด แต่พระสังกัจจายก็เน้นในด้าน สมบูรณ์พูนสุขแหละครับอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทองทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทองแหละครับโชคลาภ ลาภสการะอะไรต่างๆลาภยศอะไรต่างๆก็มาพร้อมแล้วครับ มา พร้อมด้วยความ อุดมมั่งคั่ง ร่ำรวยแหละครับ ลองไปอาราธนาขึ้นคอขอพรจากพ่อกวยท่านครับลูกศิษย์ลูกหาพ่อกวยอย่าพลาดครับ ก็อีกเป็นอีก พระองค์หนึ่งเป็นรูปหล่ออีกองค์หนึ่งที่เป็นพิมพ์ที่หายากครับหล่อเต็มองค์องค์นี้ เป็นเนื้อผงน้ำมัน ด้านหลังก็จานลายมือพ่อกวยท่าน เจ็บแบบนี้แล้วก็สบายใจครับ เพราะเป็นพระที่แท้ทันยุคของพ่อกวยท่าน น้อยองค์ที่จะมี จานลายมือของพ่อกวยท่านครับ เป็นเนื้อผงน้ำมันอมเหลืองครับ สำหรับองค์นี้ผมก็แบ่งปันไปที่ 2,900 ครับ ก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งที่หายากสวยงามครับ มีหน้ามีตามีจมูกเห็นเด่นชัดครับ พร้อมจานลายมือ ยันดวงเศรษฐีของท่านครับ ลูกศิษย์ลูกหาพ่อกวยอย่าพลาดครับ เป็นของหายากครับ แบ่งปันกันไปเบาๆครับ ก็ไม่แพงครับ เป็นพิมพ์ที่หายากหล่อเต็มองค์ครับ องค์ต่อไปครับ วันนี้ก็มาในชุดของพระสังกัจจายน์ครับ องค์นี้ก็เป็นพระสังกัจจายน์ครึ่งซีกครับ เนื้อผงผสมผงน้ำมันครับ องค์นี้ เป็นเนื้อผงผสมน้ำมัน ด้านหลังก็เป็นรอยลายกระดานครับ รอยปาด ให้ผ้าได้คมชัดครับ เป็นเนื้อผงผสมผงน้ำมันครับ หล่อครึ่งซีกครับองค์นี้ เป็นเนื้อผงผสมผงน้ำมันพุทธคุณก็เท่ากันหมดแล้วครับ แล้วแต่ลูกศิษย์ลูกหาคนไหนที่จะชื่นชอบพิมพ์ไหน แบบไหน ถูกแพงแบบไหนครับ สำหรับผมว่าพุทธคุณก็เท่ากันหมด เพราะพระพ่อกวยท่านก็ได้ปลุกเสกเหมือนกันหมดเท่ากันหมด ไว้ใจได้แหละครับ ถ้าเป็นพระพ่อกวย เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมครับองค์นี้เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยม ก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งที่หาชมได้ยากครับ พิมพ์สี่เหลี่ยมแบบนี้ครับ หาชมได้ยาก นี่แหละครับ ประวัติของพระพ่อกวยท่านก็มีมากมายหลายพิมพ์หลายแบบหลายเนื้อที่ผมว่าแหละครับ บางทีเราจะไปศึกษาว่าท่านสร้างปีไหนพศไหนตามในหนังสือก็ศึกษาไม่หมดไม่ครบแหละครับ เพราะพ่อกวยท่านได้ทำพระไว้เยอะ ทำพระมาตลอดสร้างพระมาตลอด กดพิมพ์พระมาตลอดแหละครับ ก็ไม่รู้ท่านสร้างปีไหนมั่ง ท่านก็ทำมาเรื่อยๆ หลากหลายเนื้อหลากหลาย สีครับ มีทั้งพิมพ์ของตัวเอง ถอดพิมพ์ของคนอื่น ถอดพิมพ์ของตัวเองอีก 2-3 ครั้งก็มีครับ บางทีเราจะไปเล่นตามหนังสือตลอดก็ไม่ถูกหรอกครับ บางองค์บางพิมพ์ท่านก็ถอดพิมพ์ของท่านมา เนื้อหาสาระอะไรต่างๆ ก็แตกต่างกันไปแล้วแต่เนื้อมวลสารที่ท่านหาได้แหละครับ แต่ละปีท่านก็ไม่เหมือนกัน สำหรับผมก็เล่น ขอที่แท้ทันท่านแหละครับ แท้ทันยุคของท่านก็ โอเคแล้ว ไม่ว่าท่านจะสร้างปีไหนก็เป็นพระท่านหมด ขอเป็นพระแท้ที่ทันยุคของท่านแหละครับ เป็นหลังลายกระดานครับองค์นี้ พุทธคุณก็ เหมือนกันครับสำหรับ พระสังกัจจายน์พ่อกวยท่านไว้ใจได้แล้วครับ พุทธคุณ ลูกศิษย์ลูกหา ถ้าใครสนใจก็ทักมาครับ ช่องทางการติดต่อก็อยู่ใต้ลิงก์ด้านล่างแหละครับ ถ้าคลิปนี้ถูกใจก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณอย่างมากครับ กดติดตามเพื่อจะได้ติดตามในคลิปต่อๆไปอีกครับ สำหรับศิษย์พ่อกวยทุกท่านครับ พระท่านก็ได้สร้างมาเยอะครับ สร้างมาเยอะ เหมือนที่ผมว่าแหละครับ แล้วพระแต่ละองค์ผมก็เก็บมาจากคุณตาของผม ซึ่งแกก็อายุ90แล้ว เป็นศิษย์รุ่นแรกๆของพ่อกวยท่าน ก็ไม่ได้เก็บมาจากศิษย์รุ่นใหม่ๆของท่านแหละครับเก็บมาจากศิษย์รุ่นเก่าๆรุ่นแรกๆของท่านแหละครับ ท่านก็ได้เก็บสะสมไว้ สำหรับองค์นี้ผมก็แบ่งปันไปที่ 2,200 ครับ 2,200 เป็นเนื้อผงน้ำมันครึ่งซีกครับพิมพ์สี่เหลี่ยมหายากครับ เอาองค์ต่อไปครับ องค์นี้ก็เป็นพระสังกัจจายน์ครึ่งซีกครับเป็นเนื้อผงผสมผงน้ำมันครับ เป็นเนื้อผงผสมผงน้ำมัน หล่อแบบครึ่งซีกครับ ก็ด้านหลังก็พิเศษเหมือนเดิมครับ บ่งบอกว่าเป็นพระพ่อกวยเหมือนเดิมได้ จานยันเขียนยันนโมพุทธยะไว้ด้านหลังครับองค์นี้ ซึ่งก็เป็นยันประจำตัวของพ่อกวยท่าน แล้วก็ถ้าองค์ไหนมียันมีอะไรลายมือของท่านก็หรือประทับตาวัดอะไรต่างๆก็เหมือนผมว่าแหละครับก็เป็นพระที่ดูง่ายทันยุคของท่านครับ เนื้อเก่าแห้งได้ที่ครับเก่าถึงยุค หล่อครึ่งซีกเป็นพระสังกัจจายน์ พุทธคุณก็เท่ากันหมดครับแล้วแต่ใครลูกศิษย์ลูกหาคนไหนจะชื่นชอบพิมพ์ไหน แบบไหนล่ะครับ แพงถูกอะไรต่างๆก็ว่ากันไปครับ แล้วแต่ลูกศิษย์ลูกหาคนไหนจะชื่นชอบครับ เป็นพิมพ์ครึ่งซีกด้านหลัง ก็ได้จานยันนโมพุทธยาครับก็เพิ่มเป็นผ้าที่แท้ดูง่ายของหลวงพ่อกวยเช่นเดิมครับ เป็นพระยุคต้นๆของท่านครับ เนื้อเก่าแห้งได้ที่ถึงยุคของท่านครับ สำหรับองค์นี้ผมก็แบ่งปันไปที่ 1,900 ครับ 1,900 ครับ ก็เป็นองค์ใหญ่สักนิดครับไม่เล็กองค์นี้ ก็ถือว่าเป็นพิมพ์ใหญ่ครึ่งซีกพิมพ์ใหญ่แล้วครับพิมพ์นี้ เนื้อผงก็หายากครับสำหรับเนื้อผงผสมผงน้ำมันครับ ก็จะเป็นเนื้อผงว่านผงพุทธคุณอะไรต่างๆของท่านแหละครับ ก็เป็นผ้าแท้ที่ดูง่ายครับเพราะด้านหลังก็ได้มียันนโมพุทธยะของท่านครับเนื้อเก่าแห้งถึงยกได้ที่ครับเอาองค์ต่อไปปิดท้ายรายการครับ ก็เป็นพระสังกัจจายน์ครึ่งซีกเนื้อดำเหมือนเดิมครับเป็น พิมพ์ครึ่งซีก เป็นเนื้อดำผงผสมผงน้ำมันออกสีดำครับเป็นผงว่านผสมดินผสมผงน้ำมันของท่านแหละครับด้านหลังก็ได้ เขียนยันนโมพุทธยะของท่านเหมือนเดิมครับ ก็บ่งบอกว่าเป็นพระที่แท้ทันยุคของหลวงพ่อกวยง่ายครับ เนื้อเก่าแห้งได้ที่ครับ ขนาดองค์ก็เท่ากันกับองค์เมื่อกี้ครับ แต่เป็น วันหน้าออกสีดำครับ เป็นพิมพ์ครึ่งซีก ก็อีกเป็นอีกพิมพ์หนึ่งที่หายากของท่านแหละครับสำหรับพระสังกัจจายน์ของท่าน เพราะพ่อกวยท่านก็โดดเด่นอยู่ในเรื่องพระสังกัจจายน์พระศิวลีแหละครับ โดดเด่นมากๆที่ท่านชอบ ท่านก็ได้กดพิมพ์มาตั้งแต่ยุคต้นๆยุคกลางยุคปลายของท่านแหละครับมากมายหลายพิมพ์หลายแบบหลายเนื้อ สำหรับองค์นี้ผมก็แบ่งปันไปที่ 1,900 ครับ ถ้าสนใจก็ทักมาครับ ช่องทางการติดต่อก็อยู่ใต้ลิงก์ด้านล่างแหละครับ ทักไลน์ทักอะไรมาก็ได้ครับ หรือจะเข้าไปดูในเพจอนุสรณ์หลวงพ่อกวยแท้ทันยุคแหละครับ อนุสรณ์หลวงพ่อกวยแท้ทันยุคของผมแหละครับ เป็นเนื้อดำครับพุทธคุณก็เท่ากันหมดครับ แล้วแต่ลูกศิษย์ลูกหาคนไหนจะชื่นชอบพิมพ์ทรงแบบไหนครับ เนื้อแบบไหน แพงถูกแบบไหน ก็ทักมาครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณอย่างมากครับ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับ ค่อยเจอกันในคลิปหน้าต่อไป ชมพระแบ่งปันพระกันใน พิมพ์ทรงต่างๆ ในโอกาสหน้าต่อไปครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ